ไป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 เร็ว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  อ่ากดปุ่มคณะครับ
เริ่มกันเลย
ไปแล้ว
สู่สวนสัตว์ซาฟารี
Design Kid TV ดีไซน์จะเล่นเกมวิ่งแข่งนะคะ นี่ ไหนมันเล่นยังไงดูดิ
คนเล่นคนเดียวโลก
อ่าเล่นคนเดียวก็เตรียมตัว อ่าเลือกตัวละครนะคะ มาดีไซน์ตัวไหนคะ โอ้ตัวนี้เหรอ นี่เตรียมตัวนะ
อันนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะแต่เท้าต้องวิ่งนะ
นี่รองเท้าเป็นอย่างนี้นะคะต้องวิ่งเลยนะคะ ดีไซน์ดีไซน์ต้องยืนให้ตรงตรงรูปเท้าค่ะลูก อ่า <laughs> ยังยังยังเตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ โอ้ ไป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  ไปไปไปเร็ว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  วิ่ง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  ได้ที่เท่าไหร่เอ่ย ได้ที่สี่ว้าวว้าวว้าวได้ที่สี่ค่ะโอ้โห จะได้วิ่งอีกรอบหนึ่งไหมเนี่ย
รอบเดียว
รอบเดียว จบข่าวเลย ได้ที่สี่ค่ะ โอ้โห เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ว้าวไปวิ่งไปเล่นไหนต่อดี ใส่รองเท้าก่อน ฮะ ใส่รองเท้าก่อนค่ะใส่รองเท้าก่อนค่ะ มาดีไซน์จะพาไปเล่นเครื่องเล่นต่อนะ อ่า ดีไซน์เป็น ดีไซน์เป็นคนขับรถเหรอคะเป็นคนขับรถสวนสัตว์เหรอคะขับเองเลย
ร้ายด้วย กรุณาเลือกเส้นทาง
เลือกเส้นทางเลือกเส้นทางค่ะ
เลือกเส้นทาง
เลือกเส้นทางค่ะ เส้นทางไหนดี สี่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 
กรุณาเลือกเส้นทาง
เลือกเส้นทาง เย้
เราเป็นเด็กซาฟารี ลองกดปุ่มขณะขับ
อ่ากดปุ่มธนาคาร
เริ่มกันเลย
ไปแล
ขอต้อ้นรับสู่สวนสัตว์ซาฟารี
ว
เส้นทางนี้น้องๆจะได้เข้าสู่พื้นที่มหัศจรรย์ อย่าลืมกดปุ่มขณะขับรถด้วย
เย้เลี้ยวเลี้ยวโอ้ยชน
เต่าจะวางไข่บนพื้นทราย ดูนั่นสิ ลูกเต่ากำลังจะออกมา หนทางข้างหน้ายังอีกไกล เริ่มเลย หมุนพวงมาลัยเพื่อเลือกสัตว์ ถัดไปคือเขตของหมีโคอาล่า นี่คือสวนเด็กเล่น เรามีตัวอักษรภาษาอังกฤษ และเมฆรูปสัตว์ต่างๆอยู่บนท้องฟ้า ลูกหมีโคอาล่ากำลังปีนขึ้นหลังของแม่ มันดูร่าเริงมากวันนี้ และกำลังเดินอยู่บนต้นไม้ มันกินอะไรอยู่นะ ใบยูคาลิปตัสเอง เริ่มเลย หมุนพวงมาลัยเพื่อเลือกสัตว์
ปัดกระจกหน่อยเพื่อน
ถัดไปคือเขตของเมียแคท นี่เป็นสวนสไตล์อังกฤษ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ดอกไม้กำลังผลิดาว และน้ำพุกำลังพ่นน้ำอยู่
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ชนแล้ว
อุ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
นี่คือเมียแคท พวกมันอาศัยอยู่ในถ้ำ
เมียแคท
อากาศดีมากเลยวันนี้ พวกมันกำลังอาบแดดกัน มันหงายท้องเข้าหาดวงอาทิตย์เพื่อทำให้ท้องอบอุ่น ง่วงนอนแล้วใช่ไหม พักผ่อนนะ ไม่กวนละ เริ่มเลย
ไปเลย
เราเกือบจะถึงจุดหมายแล้ว ใครมีสัตว์ที่ชอบที่สุดแล้วบ้าง
บ๊ายบาย
ถึงจุดหมายแล้ว คำถาม ด้านไหนเป็นที่ที่เต่าทะเลวางไข่ ด้านขวา
ชายหาด
ในทะเล ด้านซ้าย บนทราย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
คำตอบที่ถูกคือ ด้านซ้าย บนทราย
เย้
เส้นทางนี้จบแล้ว
จบแล
กรุณาเลือกเริ่ม้เส้นทางอื่น
ว บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องดีไซน์ด้วยนะคะ